สวัสดีค่ะ ดิฉันพรพิมลทองมหาชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ค่ะ โรงเรียนพันดอนวิทยาค่ะ วันนี้จะมาสอนดาวน์โหลด Font ลงคอมพิวเตอร์นะคะเราก็เข้าอินเทอร์เน็ตค่ะ พิมพ์คำว่า font.com นะคะขึ้นมาแล้ว เราก็คลิกเข้าไป ดาวน์โหลด Font นะคะ เราก็เลือก Font ที่เราชอบที่เราอยากได้นะคะอย่างเนมเลือกกลิ่นสีนะคะ คลิกเข้ามาแล้ว ก็เลื่อนลงมาค่ะ สุดท้ายเลยก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดค่ะ คลิกเข้าไป แล้วก็จะดาวน์โหลดให้นะคะ ดาวน์โหลดแล้วลองคลิกเข้ามาในโฟลเดอร์เรานะคะ ว่าจะมีไหม ได้แล้วเราก็แปลงไฟล์นะคะ ได้แล้วก็คลิกเข้ามา อย่างอันนี้นะคะเราก็ค้นหาที่โฟลเดอร์นะคะว่าพิมพ์คำว่า Font เข้าไปก็จะขึ้นให้ แล้วก็ ลากลงมาใส่ ได้แล้วนะคะ ก็ลองดูว่าจะได้จริงไหมนะคะ
ถ้าทำที่แกแก้มาให้ดู
แป๊บหนึ่งนะคะ
สอนวิดีโอจากอะไรนะสอนวิดีโอจาก YouTube สอนแปลงวิดีโอจาก
เราลองดูนะคะว่าจะได้ไหม
ว่า ผมเริ่มบริ
ของเราดาวน์โหลดมาชื่ออะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ กลิ่นสีนะคะ TS กลิ่นสี
เดี๋ยวลองให้ดูสิ
ได้แล้วค่ะได้แล้วนะคะ มาดูซิ ได้แล้วลองดูภาษาไทยกันบ้าง
25 คะแนนเต็มถ้าวิวเยอะ
ได้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ